ที่ผสมผสานสไตล์คลาสสิกกับเทคโนโลยีร่วมสมัยให้ลงตัวมากขึ้น รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Cub ในอดีตแต่ได้รับการอัปเกรดหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าใหม่ชุดไฟเลดรอบคันวัสดุที่เบาแต่แข็งแรงและรูปแบบสีที่โดดเด่นกว่าเดิม จุดประสงค์หลักคือนำอดีตมาผสานกับอนาคต เพื่อให้ผู้ขี่ได้รับประสบการณ์ที่คลาสสิกและทันสมัยในเวลาเดียวกัน จากข้อมูลข่าวสารในไทยรุ่นที่ใกล้เคียงกันคือมีการอัปเดตโฉมปรับดีไซน์และเพิ่มสีใหม่ได้แก่ Pearl Organic Green และ Pearl Cade Grey พร้อมแนวคิด Find Your Original เพื่อให้ผู้ขี่ได้แสดงความเป็นตัวเองผ่านรถที่มีการดีไซน์เฉพาะตัว อารอออกแบบภายนอกและเอกลักษณ์ดี ดีไซน์ภายนอกของยังคงแนวทางเรโทร แต่แฝงความทันสมัยในหอลายจุดไฟหน้าอาจปรับเป็นเลดแบบกลมซ้อนกันเสาไฟท้ายปรับให้โฉบเฉี่ยวขึ้น และรายละเอียดลวดลายบนตัวถังเช่นเส้นขีดสีตัดตรงส่วนแฟริงและโลโก้ใหม่แบบที่สะท้อนความคลาสสิก มีการเลือกใช้วัสดุที่ทนทานและน้ำหนักเบา เช่นฝาโครงเหล็กที่ออกแบบให้เส้นลายสวยงาม แต่ยังคงความแข็งแรง ตัวถังโดยรวมอาจมีสัดส่วนใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า เช่นระยะยาว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หกร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะช่วงล้อ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถราว หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร และความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร นอกจากนี้รุ่นไทยมักยังคงใช้ล้อซี่ลวด ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้มองแล้วนึกถึง Super Cub ยุคแรกแรกระบบเบรกหน้าหลังอาจยังคงใช้แบบดรัมเบรก ดรัมเบรก เพื่อรักษาความคลาสสิกแม้ในบางตลาดอาจมีรุ่นที่ใช้ดิสเบรกในตำแหน่งหน้า แต่ในไทยรุ่นสเปคพื้นฐานยังเลือกดรัมเบรกทั้งคู่พลังเครื่องยนต์และสมอนรถหน้าติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เพื่อความประหยัดและการตอบสนองที่ดีในทุกย่านความเร็ว จากรุ่นก่อนหน้าที่มีสเปคใกล้เคียง เช่น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซี ระบบจ่ายน้ำมัน ระบบส่งกำลังอาจเป็นเกียร์วน สี่ ระดับ สี่ สปีดโรตารี่ พร้อมคอลัดเปียกแบบหลายแผ่นความแรงอาจอยู่ในระดับที่เพียงพอสำหรับการขี่ในเมืองและถนนทั่วไป โดยเน้นความทนทานและการดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยาก น้ำหนักของตัวรถอาจยังอยู่ในช่วงใกล้เคียง เก้าสิบแปด กิโลกรัมเพื่อให้รถขี่ง่าย